เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาอยู่อีกแล้วนะครับ กับคลิปการแลกเปลี่ยนนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ พันกว่า เอ็ม นะครับ แต่ไม่บอกแล้วกันนะครับว่ากำไรหรือขาดทุนนะฮะ <laughs> ก็ไปดูกันเองแล้วกันนะครับ ก็ยังใช้คงใช้กติกาเดิมอยู่นะครับ นั่นก็คือเราขาดทุนเท่าไหร่นะครับ เราก็จะตีบวกมูลค่าเท่านั้นนะฮะ เป็นการลงโทษนะครับ ส่วนถ้าเกิดได้กำไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจ๊ะ โอเค สี่ร้อยหกสิบหก ล้านครับ สำหรับครั้งแรก ไปเลยแล้วกัน ไป อ้าว อ้าว ช้าจัง อืม โอ้โห มาอีกแล้วไอ้นี่ ทีมนี้มาตลอด ผมว่า โอ้โห เงินล้วนไง ไป โอ้โห ร้อยกว่าล้านหายไปเลย แม่ง โคตรเซ็ง มาทำไมเงินล้วนเนี่ย โอ้โห ยังไงก็เจ๊งอ่ะ ไป โอเคครับ ครั้งแรก ร้อยล้านครับ หายไปแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ นี่คือการเริ่มต้น อย่าไปเพิ่งไปคิดอะไรมากครับ แล้วก็มาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ ครั้งนี้ก็ ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านนะครับ มา ขอให้มา ขอให้กำไร มันมันรู้สึกหน่วงๆวะเนี่ย อืม แมนยูครับ สองอัน แมนยู สองอัน ก็ไปเลยละกัน โอ้โห เจ็ดสีลิงกัดนะฮะ บวกเจ็ด แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ บวกหกนะฮะ โอ้โห ผมว่าลินการ์ดไม่น่าแพงกว่าบวกเจ็ดเนี่ย ไป โอ้โห สองร้อยสองล้าน โดบวกหกเองเหรอ อืม เท่าไหร่วะ ถึงไหมห้าร้อย ไม่ถึงอ่ะ ว่าสี่ร้อยอะ ไป โอ้โห สามร้อยด้วยซ้ำ โอ้ย แม่เจ้า ขาดทุน คราวนี้ก็อีกประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ร้อยเจ็ดสิบ ล้านครับ ร้อยเจ็ดสิบ บวกกับเมื่อกี้หนึ่งร้อยล้านก็ ตอนนี้ปาไปแล้วครับ สองรอบ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านครับ ขาดทุนย่อยยับเลยครับ ชิบหายแล้ว โอ้ ไม่เอานะ โรนัลโด แม่ง บวกหก ปีสิบหกทำไมไม่มา <laughs> เซ็งเลย ครั้งที่สามนะครับ ก็เบาๆนะฮะ เบาๆพอครับ สองรอบที่ผ่านมาเจ็บหนักเหมือนกันนะ วันนี้ขอเบาๆครับ สามร้อยสี่สิบหก ล้านครับ มา ครั้งที่สาม สามร้อยกว่าล้าน สามร้อยสี่สิบหก สามร้อยห้าสิบไปเลยกัน โอ้ย ยูเวนตุส อันเดียว โอ้ย ไป โอ้ เวลาบวกสามไม่ถึงแน่นอนเลยว่ะ โอ้ โอ้โห ร้อยกว่าล้าน โอ้โห ตอนนี้รวมจะสี่ร้อยล้านแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห สามร้อย แค่แรกเปลี่ยนสามครั้งหายไปแล้วสี่ร้อยล้าน แม่ง โคตรโหด โอ้โห สูบเลือดสูบเนื้อมาก ใจร้ายว่ะ การีน่า โอ้ เซ็ง เอาละฮะ มาลุยกันต่อดีกว่าครับ ครั้งนี้ก็ ห้าร้อยสามสิบแปด ล้านครับ มา กู้หน้ากู้ตา กู้กำไรคืนมาหน่อย ครั้งนี้ โอ้โห แสงม่วงสามอัน นี้ค่อยน่าลุ้นหน่อยครับ ไปเลยอึ๊บ โอ้โห โรนัลโดบวกห้า เดโก้บวกเจ็ด โอ้โห งี้ยิ้มแน่ โรนัลโดนี่ ห้าร้อยกว่าล้าน น่าจะถึงมั้งบวกห้า บวกหกนี่ก็ปาจะไปพันล้านแล้วนะ โอเคครับ ดูเนย์ม่าก่อน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน ขอดูเดโก้ก่อนแล้วกันครับ ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เหลือลุ้นแค่ ซี อาร์ เซเว่น ตัวเดียวนะฮะ มา โรนัลโดช่วยหน่อยครับ ไป โอ้โห คุ้มแล้ว yes ครั้งนี้ก็คูณสัก ห้าสิบ หกสิบ ล้าน ห้าสิบ แล้วกันนะฮะ ก็ลดลงมานะครับ ตอนนี้ก็ขาดทุนไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ก็ถือว่า เริ่มมาแล้วครับ จัดไปเลยแล้วกัน โรนัลโด ว้าว ห้าร้อยเก้าสิบ ล้าน โคตรแจ๋วนะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนนะ แมวมองมืออาชีพก็ใช้นักเตะปีสิบหกนะครับ โรนัลโดแลกเปลี่ยนเลยดีไหมเนี่ย เก็บไว้ดีกว่า โรนัลโดผมอยากเอาไว้ใช้ เดี๋ยวขอไปซื้อตัวแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ซื้อตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านครับ ก็ลุยเลยแล้วกันนะฮะ คุ้มรัวๆเลยแล้วกันนะ ไป โอ้โห แสงม่วงสองอัน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านจะถึงไหม ไปครับ ปั๊บ เขาให้ โอ้โห โรนัลโดบวกสาม เอาใช้แลกเปลี่ยนเมื่อกี้นี่หว่า ร้อยยี่สิบ ล้านมาไงเนี่ย อาร์ตูโร วีดาลบวกสี่ รู้สึกว่าวีดาลนี่แค่บวกหนึ่งก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านแล้วนะครับ บวกสี่ก็น่าจะประมาณ สามร้อย กว่าล้านนะ ผมว่าไม่น่าจะถึง สี่ร้อย ล้านครับ ไป โอ้โห นั่นไง สามร้อย ล้านจริงๆด้วยครับ ขาดทุนไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ตอนนี้ก็รวมกับเมื่อกี้ขาดทุนไป สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหม ก็ประมาณ ห้าร้อย ล้านครับตอนนี้ หนักละ หนักละ ตอนนี้หนักแล้ว โอ้โห คุ้ม ห้าสิบ ล้านไปเสียอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านอีก โอ้แย่เลยครับ อย่างนี้ แค่เดี๋ยวลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ ยังไม่หมดหวังนะ เอาละฮะ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ ก็หกครั้งนะครับ ล่าสุดก็เสียหายไป ห้าร้อย ล้านนะครับ มา ครั้งนี้ ห้าร้อยสามสิบ ล้านครับ จะได้กลับมาเท่าไหร่ครับ ไปเลยแล้วกัน ห้าร้อยสามสิบ ล้านจะได้กลับมาเป็น World Best หนึ่งตัวเท่านั้นที่เป็นแสงม่วงครับ เปิดเลย <laughs> ไม่ถึงแล้วอย่าง แย่เลย สามร้อยยี่สิบ ล้าน จาก ห้าร้อย ล้าน ห้าร้อย เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ ห้าร้อย กว่า ห้าร้อย กว่าล้านใช่ไหม น่าจะเสียหายไป สองร้อย ล้านครับ อันนี้ก็คือ เจ็ดร้อย ล้านแล้วนะครับ เสียหายยอดรวมนะครับ โอ้ หนัก หนัก อย่างนี้มีถึงพัน เอ็ม แน่นอนอ่ะ โอ้ มา ก็ รัวที่ วี ไอ พี ต่อเลยแล้วกันครับ ใช้นี้ต่อเลยครับ สามร้อยยี่สิบ ล้านครับ เฮ้ย แต่ผมว่า ขอซื้อมาสักตัวดีกว่า ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยนึงครับ เอาตัวอะไรดีอะ โรนัลโดแล้วกัน มา โรนัลโดช่วยชีวิตหน่อย โรนัลโดปีนี้ โอ้โห สี่ร้อยกว่าล้าน easy โอเคครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน มา ตัวเดียวพอครับ ไปเลย ก็น่าจะประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านนะ ครั้งนี้ มามามา ปึ๊บ ปึ๊บ เป็น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านครับ ไปเลยครับ แมวมอง วี ไอ พี จะเป็นยังไง โอ้โห แสงม่วงสามอัน มันต้องอย่างนี้ดิ เออ มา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  เอาเรื่องอยู่นะ ผมว่าครั้งนี้ ไปครับ อือหือ ชาบี้อลองโซ่บวกสองนะ เออ ชาบี้อลองโซ่บวกสองก็ ถึงไหมวะ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านใช่ไหม ไปครับ โอ้ สี่ร้อยสิบ ล้าน โอ้ย เสีย เหี้ย สี่ร้อยล้านครับ ก็ตอนนี้ก็เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เจ็ดร้อยล้านใช่ไหม ตอนนี้ก็แปดร้อยล้านแล้วดิใช่ไหม ที่เสียหายไป โอ้โห หนักครับ หนักแน่นอน โอ้โห ถ้าเกิดถึงพันล้านนี่ต้องหยุดไปก่อนแล้วแหละ ไม่งั้นตายแน่นอนครับ โอ้โห แปดร้อยล้าน ยอมรับครับ ยอมรับ เอาละครับ ก็สองครั้งสุดท้ายในคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะ ก็ใช้เป็นแมวมอง วี ไอ พี ก่อนแล้วกันนะฮะ มา ครั้งนี้เป็นยังไง ขาดทุนไปแปดร้อยล้านครับ จากกู้กลับมาได้เท่าไหร่ ครั้งนี้ลงทุนห้าร้อยสิบเอ็ดล้าน เป็น โอ้โห มีเบอร์มิงแฮมมาไง แล้วก็มีมาดริดสองอันครับ ไปเลยแล้วกัน โอ้ เปเป้ศูนย์แปดแดงบวกห้า แพงเปล่าวะ มา ดูราคานะครับ คาร์ลอสสองร้อยยี่สิบหกค่ะ สองร้อยยี่สิบหกล้าน <coughs> มา ดูเปเป้กันต่อครับ เปเป้ห้าร้อยสิบเอ็ดล้านถึงไหม โอ้โห โอ้โห เสียไป อีกร้อยล้านแล้วกันนะฮะ ตีไปกลมๆร้อยล้านก็ตอนนี้ก็ขาดทุนไปแล้วเก้าร้อยล้านนะครับ โอ้เก้าร้อยล้าน โอ้โห หนักว่ะ คลิปนี้หนักมาก คลิปนี้หนักมาก มา ครั้งสุดท้ายครับ สี่ร้อยสิบล้าน มา สี่ร้อยสิบล้าน สี่ร้อยสิบล้าน อย่าขาดทุนเป็นพันล้านนะ ไม่ไหว ไปครับ สี่ร้อยสิบล้าน ช่วยสักร้อยล้านก็ยังดี โอ้โห บาซ่า ตัวเดียว โอ้ย หนักแล้ว ไอ้ อู้หลุยส์โซเลสบอกห้า สี่ร้อยเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้นี้ สี่ร้อยสิบใช่ไหม สี่ร้อยล้านแล้วกันนะ ตีไปกลมๆแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค หลุยส์โซเลสบวกห้าเท่าไหร่ โอ้โห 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 มันราคามันระยำอย่างเงี้ย ขาดทุนไปอีกสองร้อยล้านก็เป็นว่ารวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้าน โอ้ เย็ดเปียด จะหาตัวไหนมาตีบวกวะเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้าน โอ้โห หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านครับ แย่แล้วครับ แย่เม็ดครับ <laughs> อืม ฉะนั้นแล้วเดี๋ยว ขอไปหาตัว มูลค่าประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้าน มาตีบวกก่อนนะครับ โอ้ แย่แล้วครับ เดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะฮะ มาครับ เราได้ตัวตีบวกมาแล้วนะครับ เป็นชาบี้อลองโซนะครับ สี่บวกสองเท่ากับห้านะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านเลยนะครับ แต้มก็พอด้วยนะฮะ ก็ขาดทุนนะครับ พันกว่าล้านน่ะ ตีไปพันห้าเลยละกัน เผื่อติดปุ๊บ เราจะได้กำไรกลับมานะครับ <laughs> เราจะได้ไม่ใช่กำไรสิ ขาดทุนน้อยลงนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไหมนะ ในครั้งนี้ครับ อลองโซ่ มา แม่งแลกเปลี่ยนเก้าครั้ง เสียหายไปพันกว่าล้าน จะบ้าตาย โอ้โห พันกว่าล้านนี่ กว่าจะหามาได้นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย โอ้โห มันเสียหายในวันเดียว โอเคครับ ชาบิอลองโซ่ ช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย แต้มก็ใช้แล้ว เพราะฉะนั้นติดด้วย ไป อลองโซ่ ติด โอ้ แม่เจ้า เบอร์เบส ตัวแรกครับที่ โอ้ ตีติดนะ โอ้ สุดยอดไปเลยครับ เบอร์เบสบวกห้าตัวแรกที่ตีติดครับ เยี่ยม อย่างนี้มันต้องฉลอง <laughs> โอ้ อย่างนี้เราได้ทุนกลับมาแล้วครับ ถ้าเกิดเอาไปวางขายนี่ก็น่าจะได้อยู่นะ ขายได้เท่าไหร่วะ อลองโซ่ ดูหน่อยครับ ลองดูหน่อย ชาบี้อลองโซ่ ถ้าเกิดขาย พันแปดร้อยสี่สิบสอง ล้าน เขาจะซื้อกันไหมวะ เฮ้ย แต่บวกห้าตัวเดียวเลยนะ น่าจะซื้ออยู่มั้ง <laughs> โอเค วางขายเลยแล้วกัน หาทุนมาแลกเปลี่ยนต่อครับในคลิปหน้านะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบยังไง ก็เชิญกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าจะไม่เจ๊งแล้ว <laughs> บ๊ายบาย